สวัสดีค่ะทุกคนอัปเดตข่าวสารหงส์แดงลิเวอร์พูลกับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะวันนี้ก็มาในรูปแบบหน้าตาที่สดใสหัวใจเนี่ยก็หนาวเหน็บเหลือเกินเพราะว่าล่าสุดทีมรักของติ๊กเนี่ยก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะก็บุกไปเสมอนิวคาสเซิล1-1ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะคะก็ลิเวอร์พูลค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็มีคิวออกไปเล่นที่โมลินิวของวูลแฮมป์ตันซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะได้ประตูแรกเนี่ยก็คือหนาวแบบยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะคะไปได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกนะคะเป็นช่วงทดเจ็บด้วยนะคะก็ได้ประตูค่ะมาจากทางด้านของโกนาเต้นะคะก็โขกประตูเน้นๆเข้าไปนะคะเป็นอีกเกมที่โกนาเต้ก็ทำประตูได้นะคะคือก่อนหน้านี้ก็ทำมาได้ในเกมกับ AC มิลานเป็นจากการเทคตัวขึ้นโหม่งเหมือนกันนะคะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่สามารถเทคตัวขึ้นโหม่งได้ดีมากๆเลยนะคะตัวสูงด้วยเทคตัวขึ้นได้สูงด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่ะก็มาแจกโชคให้กับทางด้านของเจ้าบ้านนะคะอย่างวูฟแฮมป์ตันด้วยลูกที่แบบว่าไม่น่าจะเสียอย่างนี้ดีกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเสียในแบบที่ไม่เสียเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่วูฟเนี่ยได้โต้กลับแล้วตอนนั้นคือลิเวอร์พูลก็ครองบอลได้โกนาเต้เนี่ยสามารถที่จะเคลียร์บอลได้แต่โกนาเต้เนี่ยเหมือนการสื่อสารกับอลิสันเบเกอร์ค่ะสื่อสารได้ไม่ดีพอนะคะคือคนนึงเนี่ยบังเพื่อที่จะให้ทางด้านของอลิสันเบเกอร์เนี่ยออกมาตัดบอลแต่อีกคนนึงเนี่ยไม่กล้าตัดนะคะจนทำให้แบบว่า เสียบอลให้กับวูฟแฮมป์ตันและท้ายที่สุดค่ะก็อลิสันก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วก็หมดสิทธิ์เก็บ clean sheet ในเกมนี้นะคะเรียกได้ว่าแจกโชคหลังจากที่ได้ประตูแบบ นิดเดียวจริงๆนะคะแล้วก็จะบอกว่าหลังจากนั้นค่ะทางด้านของวูฟแฮมป์ตันเนี่ยก็บอกว่าโอ๊ยประตูที่ลิเวอร์พูลให้เนี่ยมันง่ายเกินไปพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะได้ประตูที่ง่ายแบบนั้นก็เลยคืนจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลนะคะโดยเป็นการทำฟาวล์ใส่ทางด้านของดิโอโกโจตานะคะก็หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ประตูวันสัก5นาทีนะคะก็คืนกลับมาให้ลิเวอร์พูลทันทีนะคะแล้วก็เป็นโมซาลาห์ค่ะที่ซัดประตูเข้าไปนะคะซัดประตูจุดโทษเข้าไปแบบที่ไม่ยั้งเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่โมซาลาห์เก็บได้นะคะทำให้จบเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลค่ะสามารถเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้แบบอึดอัดใจนะ2-1นะคะแต่ถึงแม้ว่า จะอึดอัดใจแต่ท้ายที่สุดก็คือเก็บ3แต้มได้แต่ถ้าหากว่าเราไปลงรายละเอียดในเรื่องของรูปเกมแน่นอนแหละว่าแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แฮปปี้ กับรูปเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะว่ามันคล้ายๆเกมกับ Nottingham Forest เอาจริงคือ 6 เกมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็คือทำได้ดีเกือบทุกเกม ยกเว้นเกมที่เปิดบ้านแพ้ให้กับNottingham Forest นะคะ ซึ่งจริงแล้วรูปเกมเนี่ยคล้ายกันเลย แต่ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่ารูปเกมของ Nottingham Forest เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอึดอัดใจกว่าในแง่ของเกมรับนะคะลิเวอร์พูลก็รูปเกมอาจจะเอื่อยเฉื่อยนะคะแต่เกมนี้ลิเวอร์พูลก็คือกระเตื้องขึ้นอะถ้าเทียบกับเกมนั้นคือกระเตื้องขึ้นมีความ fresh ขึ้น แต่มันก็ยังมีความอึดอัดใจอยู่ในขณะเดียวกันค่ะวูฟแฮมตันเอง ก็วางเกมมาดีนะคะ วางเกมมาดีทั้งเกมรุกเกมรับ แต่มันก็มีช่องให้ได้เจาะ แต่ก็เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะ ทำไม่ได้เองนะคะทำไม่ได้เองด้วยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็บอกว่ามันก็ได้ประตูแหละตามที่แฟนๆต้องการสามารถเก็บชัยชนะได้ตามที่แฟนๆต้องการนะคะ สรุปเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเองนะคะ ก็ลงเล่นไปทางด้านของอาร์เซนอลค่ะ ก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้ค่ะ พวกเขาก็ยังอยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 4 ประตูต่อ 2 นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ก่อนแข่งเป็นจ่าฝูงค่ะ แล้วก็หลังจากแข่งนะคะ พวกเขาก็อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เนื่องจากว่าบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ค1ประตูต่อ 1 นะคะ ส่วนลิเวอร์พูลค่ะก็แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะคะ หลังจากที่เก็บชัยชนะได้ที่โมลินิวสเตเดียมนะคะ ก็คือ 6 เกมค่ะ มีอยู่ 15 แต้มนะคะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ตามหลังลิเวอร์พูล1แต้มในขณะที่อาร์เซนอลค่ะ ก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันที่ประตูได้เสียที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีมากกว่านะคะ ส่วนอันดับ 4 ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเชลซีนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เมื่อคืนเชลซีก็โอ้โหดุดันเหลือเกินนะคะ ก็ได้ประตูแฮตทริกนะคะ มาจากทางด้านของโคพอลเมอร์นะคะ ที่ยิงแฮตทริกไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ต้องบอกว่าพวกเขานะคะ ก็เอาชนะทางด้านของไบรตัน 4 ประตูต่อ 2 นะคะ ก็ถือว่ามีผลงานที่ดีเลยนะคะสำหรับทางด้านของเชลซีหลังจากที่ผ่าน 6 เกมแรกค่ะ 6 เกมแรกพวกเขาสามารถเก็บชนะได้ 4 เกมนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บได้มากสุดก็คือ 5 เกมนะคะ ที่เหลือก็จะเป็น 4 นะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ ก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะคะ มีอยู่ที่ 12 แต้มค่ะ ตามหลังอันดับ 4 อย่างทางด้านของเชลซีอยู่เพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นค่ะ ทีนี้ค่ะเรามีเรื่องฮามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของโกนาเต้เนาะก็คิดว่าโอ้ยตัวเองมีผลงานที่ดีนะคะก็คิดว่าอาจจะคว้า Man of the Match ได้ แต่ลืมไปค่ะว่าตัวเองเนี่ยก็ทำเสียประตูนะ Sky Sport ค่ะก็มีการมอบรางวัล Man of the Match ให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นทางด้านของโกนาเต้ค่ะที่มาคู่กับไรอันกราเฟนแบร์กคิดภาพว่าเราเนี่ยเรามีผลงานที่ดี เรามั่นใจว่าเรามีผลงานที่ดี เราต้องได้แน่ๆแต่ท้ายที่สุดค่ะ ทุกคนความฮามันเกิดขึ้นเมื่อทางด้านของ Sky Sport เนี่ยมอบรางวัลให้กับไรอันกราเฟนแบร์กนักข่าวก็อ่ะ ก็แซวแหละว่าเฮ้ยก็รู้นะว่าคุณไม่เต็มใจที่อยากจะมอบรางวัลนี้นะคะ ทางด้านของโกนาเต้เนี่ยก็บอกว่าใครเป็นคนเลือกใครเป็นคนเลือก Man of the Match มันเป็นไปได้ยังไงใช้เกณฑ์อะไรในการวัดในการตัดสินว่าใครจะเป็น Man of the Match นะคะก็มีการพูดคุยแซวกันจนท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการบอกว่าแกรี่เนวิลเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินนะคะ ทางด้านของโกนาเต้เนี่ยก็บอกว่าแกรี่เนวิลเหรอแกรี่เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแซวๆกันแล้วก็จบท้ายด้วยบอกว่าขอบคุณนะแกรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการแบบเหมือนแซวๆกันระหว่างทางด้านของไรอันกราเฟนแบร์กว่าเอ้ยเนี่ยคุณก็มีผลงานที่ดีนะคุณก็สมควรได้มันแต่โกนาเต้ก็บอกเนี่ยมันคือของน้องชายผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการแซวกันว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่เกมกับ AC มิลานผมก็ทำประตูได้นะเกมนี้ผมก็ทำประตูได้ทำไมผมถึงไม่ได้ Man of the Match นะคะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่คว้า Man of the Match ได้จนพี่ๆในทีมเนี่ยพากันแซวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อีบรูนะคะที่แซวนะคะในสัมภาษณ์ของ Sky Sport นะคะ แล้วก็ทางด้านของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเนี่ยก็แซวนะคะใน IG Story ของเจ้าตัวนะคะว่าแบบคว้า Man of the Match เนี่ยไม่พักไม่แบ่งใครเลยนะคะรวมถึงว่าทางด้านของเทรนต์เนี่ยก็มีการถ่ายรูปทางด้านของไรอันกราเฟนแบร์กลงแล้วก็มีการแซวว่าเป็นแบบ Man of the Match moment อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่า 6 เกมที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าติ๊กจำไม่ผิดนะไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ยน่าจะคว้า Man of the Match ไปแล้วประมาณสัก 4 เกมด้วยกันนะคะถือว่ามีผลงานที่ดีมากๆเลยออกสตาร์ทได้ดีจริงๆนะคะสำหรับไรอันกราเฟนแบร์กแม้ว่าบางครั้งจะไม่มีประตูแต่เขาก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆในแดนกลางนะคะคอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้านะคะก็คือทำหน้าที่กันได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะแล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ติ๊กมานำมาฝากกันหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะก็อาจจะมีแซมในเรื่องของทีมอื่นๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็วันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะไว้กลับมาเจอกันในโอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย